ข้อคิดหนุนใจ
แอกที่ไม่เท่าเทียมกัน หากเราเป็นคริสเตียน และมีความสัมพันธ์กับคนที่ยังไม่มีความเชื่อในพระเจ้า ขอให้เข้าใจเรื่องหนึ่งไว้ด้วยว่า ไม่มีอะไรที่เรามีเหมือนกันกับเพื่อนคนหนึ่ง ที่จะอยู่ยั่งยืนตลอดไป พระเยซูทรงเป็นสหายของคนบาป ซึ่งเราก็ควรจะเอาอย่างพระองค์ แต่การแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อ การเป็นเนื้อเดียวกับคนคนนั้น เป็นการฝืนคำสั่งของพระเจ้า ตัวผู้เขียนเองเป็นลูกที่มีคุณแม่เป็นคริสเตียน แต่คุณพ่อนั้นไม่ใช่ เมื่อคริสเตียนไม่เชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้า แต่งงานกับคนที่ไม่มีความเชื่อ คนที่เป็นคริสเตียนจะต้องอยู่เคียงข้างคู่ของตนและไม่จากไปไหน จะต้องอยู่ด้วยกัน คอยให้ความรัก คอยอธิษฐานเผื่อ และต้องพยายามนำเขาเข้าสู่ทางของพระเจ้าตามวิถีชีวิตของตน คุณแม่ของผู้เขียนเองก็ทำเช่นนั้นกับคุณพ่อ และท่านก็ได้มาเป็นคริสเตียนในภายหลัง แต่ชีวิตคู่ของท่านทั้งสองก่อนหน้านั้น ต่างคนต่างก็แบกแอกของตนเอง เป็นแอกที่แตกต่างกัน น้ำหนักก็ไม่เท่าเทียมกัน ผู้เขียนเตือนเราว่า ถ้าเรายังโสดอยู่ รักษาใจของเราไว้ให้ดี ท่านเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ไม่ฉลาดนัก หากคริสเตียนที่เป็นคนโสด จะเริ่มคบหากับคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียน ทำไมนะหรือครับ ก็เพราะส่วนใหญ่แล้ว เรามักจะลงเอยด้วยการแต่งงานกับคนที่เราคบหาอยู่ และเราจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ ที่ไม่ว่ายังไงก็จะนำไปสู่ทางตัน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะมันเป็นสูตรที่นำเราไปสู่ความเจ็บปวดและหัวใจแตกสลายแน่ ผู้เขียนบอกว่า อยากให้เรามานั่งในห้องทำงานของท่าน หรือมาอ่านจดหมายที่ท่านได้รับ เพื่อจะได้เห็นและได้ฟังเรื่องจริงของทั้งชายและหญิงที่ใช้แต่หัวใจเมื่อจะรักใครสักคน โดยที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังก่อน และสุดท้ายก็ตกลงปลงใจแต่งงานกับผู้ที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้า ถึงตอนนี้พวกเขาก็อยากจะบอกพวกเราว่า ให้รอสิ่งที่ดีที่สุดจากพระเจ้าก่อน รักษาใจของท่านไว้ และอย่ายอมเทียมแอกที่ไม่เท่าเทียมกัน กับผู้อื่นโดยเด็ดขาด
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่